มาถึงญี่ปุ่นนะคะ สิ่งหนึ่งที่ห้ามพลาดเลยนั่นก็คือการแต่งคอสเพลย์ แล้วสะบัดแปรงอ่ะ ซึ่งนัทแต่งคอสเพลย์มาบ่อยมาก แต่ก็ยังไม่เคยได้มาแต่งถึงจุดดั้งเดิมตั้งต้น original อย่างที่ญี่ปุ่นนะคะ วันนี้นัทก็จะมาบุกร้านคอสเพลย์ที่ญี่ปุ่นเลย ซึ่งร้านนี้อยู่ในย่านฮาราจูกุ เป็นย่านที่วัยรุ่นมาก แล้วก็คนส่วนใหญ่เนี่ย ถ้าแต่งคอสเพลย์เขาก็จะมาเดินเล่นแถวนี้กัน วันนี้เดี๋ยวจะพาไปดูบรรยากาศในร้านกันดีกว่าว่า เฮ้ยร้านคอสเพลย์ที่ญี่ปุ่นเนี่ยจะมีชุดมี prop อะไรแบบไหนยังไง แล้วจะปังมากพี่นัทขนาดไหน ไปดูกัน ก่อนอื่นกดไลค์กดแชร์ ไปตะลุยร้านคอสเพลย์กันค่ะ อันนี้น่าจะเป็นร้านทาเกโนโกะนะคะ ซึ่งต้องบอกเลยว่าแกฉันอยากใส่ทุกชุดตอนนี้ต้องบอกว่าราคาไม่แพงมากนะ 3,980 เยน ยังไม่ถึงพันกว่าบาทเลยอ่ะอุ้ยลดมาก อันนี้ก็จะเป็นสไตล์แบบพังร็อกนะคะ เหมือนการ์ตูนเรื่องนานะโอ้ยคือเท่มากแล้วเป็นอีกหนึ่งการ์ตูนที่นาชอบมากๆเลย เดี๋ยวไปดูในร้านกันซึ่งร้านนี้ต้องลงใต้ดินไป แกอันเนี้ยถูกต้องมาก เหมือนหลุดมาจากการ์ตูนเรื่องนานะเลย โอ้ยอยากแต่งอ่ะ อันนี้ก็คือเหมือนหลุดมาแบบอีกโลกหนึ่ง คือการแต่งคอสเพลย์เนี่ยก็ต้องบอกว่ามีหลากหลายแนวมากๆเลยนะคะ โอเค ไม่ได้มีแค่ที่ไทยนะที่มีกล่องสุ่มที่นี่เขาก็มีกล่องสุ่มด้วย เขาก็บอกว่าไม่สามารถคืนได้ ก็เดี๋ยวมาลุ้นกันว่าในถุงนี้จะออกมาปังไหม แกลุ้นนะกล่องสุ่มคอสเพลย์ โอเค อาดาแล้วถุงนี้นะคะ มาในราคา 5,500 เยน เดี๋ยวเราแกะกันเลยดีกว่า
คือสุ่มอ่ะไม่ได้สุ่มแค่ชุดนะสุ่มไซส์ด้วยค่ะ
จบ
ใส่ได้ไหมนะ
แล้วคือร้านเขาไม่มีห้องเปลี่ยนชุดเขาเลยบอกว่าเปลี่ยนตรงมุมนี้มุมเก็บของแล้วได้เหมือนได้2ชุดปะ
ชุดเดียวหรือว่าสองชุด
ไม่ มันใส่อันนั้นไว้ข้างในแล้วก็เอาอันนั้นทับ
กล่องสุ่มนี้ซื้อแล้วเปลี่ยนไม่ได้นะคะ ฮะ ชิ้นต่อมานะคะ อ่ะ เฮ้ยน่ารักอ่ะ ถ้าเราได้ชุดแล้วนะคะ เราก็ยังขาดวิกก่อนที่จะไปแต่งหน้ากันเดี๋ยวไปตามหาวิกในฮาราจูกุกัน คือนัทเจอรองเท้านะคะ เป็นไซส์ LL คู่นี้ราคาอยู่ที่ 17,000 เยน ก็โอเคนะ น่ารักดี แล้วใส่ออกมาแล้วมัน match กับชุดโลลิต้ามาก โอเค I take this one อันนี้เรามาลอง headband นะคะ อันนี้จะเป็นเหมือนแบบเจ้าสาว Yes okay ありがとう Hello โอเค เดี๋ยวเรามาลองอีกแบบกัน Yay I think this better อันนี้น่ารักมาก คาวาอิอุ้ยน่ารักมาก นี่ มันก็เลยว่าจะซื้อ headpiece อันนี้นะคะ เพื่อเพิ่มให้ลุคมันแบบ complete มากขึ้น ทาดาเปลี่ยนรองเท้าแล้วก็ใส่ถุงน่องแล้วนะคะ เริ่มเพิ่มลุคให้มันดูแบบเป็นคอสเพลย์แบบโลลิต้ามากขึ้น น่ารักมาก ราคารองเท้ากับหมวกที่เพิ่มมานะคะ ตอนนี้เราก็อยู่ในร้านวิกนะคะ ที่ประเทศญี่ปุ่น ร้านวิกญี่ปุ่นไม่เหมือนกับของฝั่งยุโรปเลยอะสไตล์วิกก็จะมีความแบบหน้าม้าแล้วก็อีกหนึ่งอย่างเลยคือไหมของวิกญี่ปุ่นเนี่ยจะมีความเงาแบบฉันใส่วิก แต่ถ้าเป็นวิกของอเมริกาที่อังกฤษเนี่ยก็จะมีความแบบเสมือนผมจริงกว่าเนาะแต่ว่าก็ขึ้นอยู่กับความต่างของวัฒนธรรมอะนะคะ แต่ว่าราคาวิกก็คือน่ารักมากอย่างทรงเนี้ย 6,800 เยน 1,800 2,000 ประมาณนี้ นี่ แล้วอย่างหัวนี้ นี่น่ารักมาก เท่ากันเลย 6,800 เยนนะว่านี้มีความแบบ taste เอเชียเนอะว่า feel กระเทยเด็กใส่วิกก็จะประมาณนี้ จะไม่มีความแบบหยิก curl ฝอ แล้วก็ทางร้านเนี้ยไม่มีวิกตะข่ายเลย ทุกอย่างเป็นวิกครอบหมดเลย เดี๋ยวเราจะมาหาวิกที่เข้ากับลุคโลลิต้ากัน <laughs> This okay I take this one Can you help me Okay เราก็เลือกแล้วนะคะ ตามที่เจ้าของร้านชูดให้เนาะ แล้วความน่ารักคือ packaging ที่ญี่ปุ่นคือเป็นกระเป๋ามาแบบนี้แก ฉันซื้อวิกมาทั่วโลกก็คือจะเป็นแบบซองๆวิกใช้แล้วทิ้งอะแต่อันเนี้ยจะเป็นแบบกระเป๋ามาให้ น่ารัก แล้วก็จะซื้อเสร็จปุ๊บเราแกะใส่กันเลยจ้า New look แกแบลมาก เราเกือบสมบูรณ์แล้วนะคะ ตอนนี้ก็คือได้ชุดได้วิกแล้วก็นี่ ได้ครบแล้ว เหลืออย่างเดียว อันนี้น่าเหี้ย งั้นเดี๋ยววันนี้เราจะลองใช้เครื่องสำอางของประเทศญี่ปุ่นกันด้วยในการแต่งคอสเพลย์วันนี้ค่ะ bye bye ありがとうございます bye bye ตอนนี้นะก็มาตะลุยซื้อเครื่องสำอางนะคะ ในดองกี้เนาะก็น่าจะเป็นร้านรวมเครื่องสำอางที่ใหญ่แล้วก็เยอะที่สุดในญี่ปุ่นแล้วนะคะ เป็นเครื่องสำอางทั้งชั้นน่ะ และชั้นนึงใหญ่มากทั้งหมดเนี่ยคือเครื่องสำอางหมดเลย Oh my god เดี๋ยวมาดูว่ามีอะไรน่าใช้น่าอัปเดตบ้าง เฮ้ย ที่ทำ dolly eye อันนี้เราต้องมีในการแต่งคอสเพลย์เราต้องทำ dolly eye น่ารัก อันนี้ก็คือแท่งละ 1,300 เยนนะคะ 300 บาทอะ อันนี้ glitter glitter ชัดมากแก แล้วคือตลับละ800 เยนคือไม่ถึง300อ่ะ อันนี้สีหนึ่ง อันนี้สีหนึ่ง อันนี้น่ารักมาก เป็น palette blush on ดูดิ แล้วคือมีความโลลิต้า match กับลุควันนี้มากเลย คือมันจะเป็นสีแบบชมพูอ่ะ ตุ่นๆน่ารักมาก แต่พอยคือ แกหมด <laughs> ขายดีเกิน น่ารักมากแกใครที่ดอ มาญี่ปุ่น แล้วเป็น Thailand x Japan เดี๋ยว อันนี้คือในดองกี้เลยนะ โอ้ชีเป็นมาคาร่าสี เฮ้ย แล้ว match กับลุควันนี้ เดี๋ยวนี้ฉันไปขนตาสีดีกว่า เฮ้ย ไม่รู้อันนี้มีขายในไทยไหมอะ Monsoon มาสคาร่าคือเป็นมาสคาร่าเปลี่ยนสีเว้ย มี6สี อุ้ยแก้ไขดีมากอะ อันนี้คือตกใจหนึ่งที่เจอแบรนด์ไทยในดองกี้ญี่ปุ่นแล้ว2ก็คือเป็น line product ที่เราไม่เคยเห็นในไทยแล้ว3คือหมดเดี๋ยวต้องถามพนักงานฉันต้องมีสีชมพูให้ได้แล้วมีอะไรอีกอ่ะแต่นี้นะเคยเห็นที่ไทยที่เขียนคิ้วสีที่เป็นไซส์เล็ก 1.5 มิลมันเอามาด้วยเพราะวันนี้เราต้องเขียนคิ้วสีน้ำตาลอ่อนปัดคิ้วด้วยโอ้ยมีลิปสติกอันนี้ด้วยนี่คือดีใจอ่ะเห็นภาษาไทยในญี่ปุ่นอ่ะเพราะปกติคือในดองกี้ทั้งหมดมันจะเป็นแบบญี่ปุ่นหมดเลยอ่ะปากแก้มในแท่งเดียวจบเดี๋ยวเราซีไปเลยค่ะกับสี Score Pink เบอร์ 04แต่สิ่งที่อยากลองมากที่สุดก็คือ ทาดา ตอนแรกก็ว่าจะเอาแต่แบบ สีชมพูมาสีเดียวแต่ว่า เพิ่งรู้ว่าพอไม่มีขายในไทยอ่ะก็ซื้อหมดเลย เฮ้ยเลิศอ่ะจริงๆอยากลองปัดสีเขียวมากเอาล่ะมาลองดูกันดีกว่าว่าเป็นยังไง6เฉดสีจะมีทั้ง Moonlit สีดำ Saturn สีน้ำตาล มาสีแดง อันเดบารันสีส้ม จูปิเตอร์สีเขียวและ Far Out สีชมพู ชื่อสีเขาตั้งตามกลุ่มดาวอะแก นี่ อ่ะเดี๋ยวลองเลยโอ้ย
มันเพิ่มแสงขึ้นได้อีก
แก ขนตาเป็นสีชมพู เหมือนมันช่วยเพิ่ม volume ขนตาแล้วก็ความยาวด้วยอะ ลองแล้วคือลดสีชัดมากและขนตายาวขึ้นแล้วหนาขึ้น แล้วส่วนตัวนั้นนะว่ามันทำให้ makeup มันมีลูกเล่นขึ้นอะไม่งั้นปกติเราก็ขนตาบนขนตาล่างก็สีดำปกติเนาะพอเป็นอย่างเงี้ย แกอะไรใหม่ๆเสียดายทำไมมีขายแค่ที่ญี่ปุ่นอยากให้คนได้ลองใช้อ่ะเลิศจริงๆ
目を閉じれば未来が開いて、いつまでも終わりが来ないようにってこの歌を歌うよ。 You wanna play リアルゲームギリギ綱渡りみたいな旋律。認めない、戻れない、忘れたい夢の中にさして I want be free 見えるの信じたいが世界の声さあ行くよ。新時代はその未来だ。世界中全部変えてしまえば、変えてしまえば。
สะบัดแปรงมั่วก็ได้มาลองแต่งคอสเพลย์นะคะ ที่โตเกียวแล้วก็ย่านฮาราจูกุรวมถึงมา complete look ที่ห้าแยกชิบูย่าบอกเลยว่าเป็นอีกหนึ่งความฝันที่แบบ complete และความฝันนั้นมันแบบเล็กๆน้อยๆอย่างเงี้ยแหละ ได้มาตามแต่งคอสเพลย์ได้มาตามอนิเมะที่ชอบคลิปนี้ค่ะคอนเทนต์อาจจะไม่ได้แบบหวือหวามาก แต่คอนเทนต์ทั้งหมดทั้งมวลเนี้ยมาจากการทำตามใจตัวเอง เพราะตัวเองอ่ะเป็นคนที่ต้องบอกว่าเป็นโอตะนิดนึงนะ คือชอบการ์ตูนชอบความแบบอนิเมะอย่างเงี้ยแล้วทริปเนี้ยก็ได้แบบมาลองทำตามอย่างที่เคยอยากทำเอาไว้เกือบจะทั้งหมดแล้วสนอง need ตัวเอง แล้วถ้าเกิดว่าใครชอบสายการแต่งคอสเพลย์นะคะแนะนำว่ามาแต่งที่โตเกียวเนี่ยคือเป็นอะไรที่เลิศมากเพราะว่าร้านเขาก็จะมีชุดให้เลือกแบบเยอะมากๆวิกต่างๆอีกบรรยากาศนะคะ การที่เราได้มาแต่งเดินคอสเพลย์ตรงเนี้ยคือไม่ได้มีใครมองว่าเฮ้ยมันแปลกมันประหลาดอะไรเลย เพราะว่าคนที่นี่คือแต่งคอสเพลย์กันเยอะมากๆคือเขาไม่ได้แต่งกันแค่แบบออกมาถ่ายรูปนะเขาแต่งกันแบบใช้ชีวิตประจำวันเป็นแบบเนี้ยคือฉันเป็นพวกคอสเพลย์จ๋าฉันก็แต่งใช้ชีวิตแบบเนี้ยทั้งวันก็มีด้วย และสิ่งที่ทำให้ลุคเนี้ย complete มากๆเลยก็คือทาดา Cathy Doll Monsoon มาสคาร่ามาสคาร่าสีที่จะทำให้ลุคของเรานะ ดูมีสีสันแล้วก็สนุกมากยิ่งขึ้น มีทั้งหมด 6 เฉดสี ได้แต่บอกว่าขอให้นำเข้าไทยเถอะเพราะอยากให้ทุกคนได้ลองใช้จริงๆใช้แล้วนอกจากจะย้อมสีขนตาได้เนียนมากๆแล้วนะคะ ยังช่วยทำให้ขนตาเนี่ยแข็งแรงขึ้นบำรุงไปในตัว เพิ่มทั้งความยาวความหนาฉ่ำแต่เสียดายคือมีขายแค่เฉพาะที่ญี่ปุ่น ก็ถ้าเกิดว่าผู้บริหาร Cathy Doll ดูคลิปนี้อยู่คือ อยากให้เอาเข้าไทยจริงๆ อยากให้ทุกคนได้แบบลองปัดลองใช้เหมือนที่นัทได้ลอง ใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ NISA in Japan วันนี้ลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบายありがとうございます。